เหงียนหน้าไม่อายหลุดพิรุธชัดมาก เมินดราม่าขอตรวจเพศ เตรียมส่งบิ๊กเตียนหรือตู้เย็น บูวอลเลย์บอลลีก Vietnam ล่าสุดจากกรณีที่ ดาวหูเวียนประธานกลุ่มบริษัทดิกซังเคมีคอลได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กแสดงความต้องการทดสอบเพศเหงียนที่บิ๊กเตียน นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam ที่แฟนลูกยางชาวไทย เรียกกันว่าตู้เย็น เพื่อเคลียร์ข้อสงสัยจนกลายเป็นประเด็นร้อนแรง ในวงการวอลเลย์บอล Vietnam อยู่พักใหญ่ๆ ประจวบเหมาะกับที่เหงียนที่บิ๊กเตียนมีอาการบาดเจ็บขณะซ้อมก่อนลุยศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 จนต้องถอนตัวไป นับตั้งแต่นั้นมาบิ๊กเตียนก็แทบจะไม่เคยออกไปเล่นรายการระดับนานาชาติอีกเลย แต่ก็มีคนพบเห็นว่าเธอลงแข่งขันวอลเลย์บอลภายในประเทศทำให้แฟนๆ Vietnam ออกมาแสดงความไม่พอใจเป็นจำนวนมาก ล่าสุดสื่อของ Vietnam ได้ออกมารายงานว่าไททานทัง เฮดโค้ชของหนิงบิง โดเวโกเปิดเผยว่าเหงียนที่บิ๊กเตียนกำลังฟื้นตัวจากการบาดเจ็บ และเมื่อเร็วๆนี้เราก็ได้มีการฝึกซ้อมอย่างเต็มรูปแบบ เราวางแผนที่จะลงทะเบียนชื่อของบิ๊กเตียนไว้ในรายชื่อของการแข่งขัน แต่ต้องรอการประชุมทางเทคนิคของทีมอีกครั้งก่อนเริ่มเล่นเกมลีก สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า อยากไม่ให้เขาสงสัยแทนที่จะปล่อยผมยาว อันนี้มันผู้ชายชัดๆ ทั้งมือทั้งแขนคิดได้ไง ที่เอามาลงทีมหญิงได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเก่งขนาดนี้ก็ต้องติดทีมชาติแล้วหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าติดทุกรอบครับ แต่พอจะไปแข่งต่างประเทศเธอจะเจ็บทุกรอบเลย ไม่ต้องตรวจเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตรวจซะให้แล้วใจ ถ้าใช่หญิงแท้จะไปโลดเล่นในลีกจักรวาลก็ยังได้ ไม่ใช่หลบไปเลี่ยงมา เล่นแต่ในระดับลีกบ้านๆอยู่ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าเป็นหญิงจริงป่านนี้เจอไทยไปหลายรอบแล้ว ไม่ต้องให้โฟทีแบกอยู่คนเดียวหรอก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงแท้ป่านนี้คงมาเล่นทีมชาติในรายการต่างๆคู่กับโฟทีแล้ว แต่นี่คงรู้ว่าตัวเองไม่ใช่หญิงแท้เลยไม่กล้าไปตรวจเพศให้ทุกคนหายสงสัย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคือถ้าเป็นหญิงจริงนี่ทำไมไม่รีบตรวจให้จบๆไป เอาจริงสงสารโฟทีนะ ให้แบกทีมอยู่คนเดียวก็ไม่ไหวหรอกหลังจะหักอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าก็งงว่าทำไมเขาถึงไม่ตรวจเพศให้เรียบร้อยไป จะได้ไปแข่งในระดับนานาชาติด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตรวจก็เจอนะสิ เพราะเหตุนี้ไงถึงไม่กล้าออกไปเล่นนานาชาติ ออกนอกประเทศเจอตรวจแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยังด้านไม่เลิกเนาะยอมใจคน Vietnam เขาจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ปล่อยเรื่องนี้คาราคาซังอยู่ได้ จับตรวจไปก็จบแล้ว นอกจากรู้เห็นเป็นใจ ดื้อด้านรู้ว่าผิดปกติ แต่ก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เพื่อชัยชนะ บ้าบอที่สุด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไม่ตรวจก็คงจะมีเหตุผลเดียวนี่แหละนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เล่นแต่ในบ้านตัวเองไม่ยอมตรวจให้จบๆ จะได้มาช่วยโฟที นางแบกจนหลังจะหักแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วงานระดับชาตินะไม่เคยลง แต่งานแข่งระดับอบต.ต้องมีตู้เย็นคนนี้ไม่เคยพลาดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่เข้าใจเงียนเลยจริงๆ ในเมื่อบิ๊กเตียนชอบกีฬานี้ก็ให้เขาลงทีมชายก็จบแล้ว รั้นจะเอามาเล่นทีมหญิงอยู่ได้ เอาเปรียบคู่แข่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แบบนี้ก็มีด้วยนะ ก็เล่นแค่ในประเทศได้แค่นั้นแหละ ถ้าไม่ตรวจสอบ ก็อนุมานได้ว่าเป็นผู้ชาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เรื่องนี้คน Vietnam รู้ดี แต่เขาไม่กล้าเปิดเผย เขาอายชาวอาเซียน จะหัวเราะเยาะเอาได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ข้ามไม่ได้หรอก ยังหาข้อยุติไม่ชัด เดี๋ยวก็เป็นดราม่าวงเวียน ตรวจสิ ไม่เห็นมีใครจะเป็นอะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูจากสีหน้าแววตาและรูปลักษณ์ เป็นผู้ชายแน่นอน แถมมีคลิปที่กระโดดขึ้นตี แล้วเห็นอะไรบางอย่างด้วย กลัวโดนตรวจเพศสภาพเลยไม่กล้าออกไปเล่นรายการระดับนานาชาติในต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าเป็นจริง แล้วทำไมคนในประเทศเขาถึงยอมให้ทำแบบนี้เพื่ออะไร แล้วสโมสรต่างๆทำไม ถึงยอมให้นักกีฬาคนนี้ลงแข่งได้ สังคมสงสัย แต่คนในประเทศไม่สนใจงั้นหรือ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใครก็ดูออกว่าเป็นอะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าอยากให้คนหยุดสงสัยก็ควรจะตรวจ ทำทุกอย่างให้โปร่งใสไปซะ ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต่อไปนะตู้เย็น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องรอให้เจ้าของทีมที่นักกีฬาคนนี้สังกัดอยู่เป็นคนตัดสินใจ ว่าจะตรวจหรือไม่ตรวจ แต่มันคือหน้าที่ของผู้บริหารสมาคมวอลเลย์บอลของ Vietnam ที่จะต้องเป็นคนออกโรงมาจัดการในเรื่องนี้เพราะการปล่อยให้เรื่องนี้คลุมเครือต่อไป มันไม่ได้เสียหายเฉพาะทางต้นสังกัดของนักกีฬา แต่มันบ่งบอกถึงความไม่โปร่งใสของผู้บริหารสมาคมวอลเลย์บอลของ Vietnam และมันจะเป็นรอยด่างในวงการวอลเลย์บอล Vietnam ไปตราบนานเท่านาน ตราบใดที่นักกีฬาคนนี้ยังลงแข่งขันอยู่ต่อไปเรื่อยๆ แต่ไม่ส่งออกไปแข่งในระดับนานาชาติ หากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เหงียนระทึกวอลเลย์บอลหญิง Vietnam ยังมีภารกิจศึกสโมสรโลกให้ท้าทายในปีนี้ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรโลกจะเปลี่ยนรูปแบบในปี 2024 จะเป็นการเปิดโอกาสให้สโมสรเอเชียรวมถึง Vietnam มีโอกาสมากขึ้น หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในศึกเอเชียนเกม 2022 ครั้งที่ 19 เมืองหางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ต่างแยกย้ายกันไปเล่นลีกอาชีพ ขณะที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ Vietnam ภารกิจของพวกเธอยังไม่จบ เมื่อต้องลงแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรโลกหญิงชิงแชมป์โลก เป็นสนามสุดท้ายของปี 2023 โดยสื่อ Vietnam ได้ระบุว่าถือเป็นโอกาสให้ผู้เล่นในทีมได้ปะทะกับสตาร์วอลเลย์บอลชั้นนำของโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่ Vietnam แทบไม่มีโอกาสได้ทำมาก่อน ซึ่งการแข่งขันจึงมีสโมสรเข้าร่วมเพียง 6 ทีม และเกิดขึ้นค่อนข้างสั้น เพื่อเพิ่มการแข่งขันและความน่าสนใจของทัวร์นาเมนต์สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกหรือ FIVB จึงตัดสินใจที่จะทำการเปลี่ยนรูปแบบในปี 2024 ดังนั้นจำนวนสโมสรที่เข้าร่วมจะเพิ่มขึ้นจาก 6 เป็น 8 สโมสรรวมถึงสโมสรในยุโรป 2 ทีม สโมสรเอเชีย 2 ทีม อเมริกาใต้ 2 ทีม แอฟริกา 1 ทีม และเจ้าภาพ 1 ทีม โดย FIVB เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบคือการสร้างความยุติธรรมทั่วทั้งทวีป เพิ่มการแข่งขันตลอดจนสร้างความน่าดึงดูดใจให้กับรายการนี้ การเพิ่มตัวอีกหนึ่งที่นั่งจะช่วยให้เอเชียมีโอกาสแข่งขันกับวอลเลย์บอลรายการนี้มากขึ้น โดยเฉพาะ สโมสรจากประเทศกำลังพัฒนาเช่น Vietnam แทนที่จะคว้าแชมป์เพียงอย่างเดียว การเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศช่วยให้ทั้งสองสโมสรได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ระดับโลก วอลเลย์บอล Vietnam หากเรายังมีโอกาสใช้สปอร์ตเซ็นเตอร์ 1 ฮานอย ร่วมแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชียต่อไป ในอนาคตก็สมเหตุสมผลอย่างยิ่งที่จะคว้าตัวไปแข่งขันระดับโลกต่อไป โดยเฉพาะหลังจากผลงานที่น่าประทับใจที่เมืองฮวินฟุก รอบชิงชนะเลิศชนะไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สจากประเทศไทยไป 3-2 เซต สำหรับการแข่งขัน FIVB วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลก 2023 ที่เมืองฉางซา สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 13-17 ธันวาคม มีสโมสรที่ดีที่สุดในโลก 6 ทีม เข้าร่วมชิงชัย ระบบการแข่งจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ทีม โดยอันดับ 1-2 ของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ โดยทีมอันดับ 1 ของกลุ่ม A จะเล่นนัดรองชนะเลิศกับทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม B ส่วนทีมอันดับ 1 ของกลุ่ม B จะพบกับอันดับ 2 ของกลุ่ม A ส่วนผู้ชนะรอบรองชนะเลิศจะผ่านเข้าไปพบกันในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนทีมแพ้รอบรองจะไปเล่นเพื่อชิงอันดับ 3 ของการแข่งขัน ล่าสุดเว็บไซต์ประจำทัวร์นาเมนต์เบื้องต้นระบุ 5 ทีม ประกอบด้วย วาทิฟแบงค์ จากตุรกีดีกรีแชมป์สโมสรโลก 4 สมัยและแชมป์ CEV แชมเปี้ยนลีกล่าสุด โดยทีมที่ 2 เอซ่าซิบาซีไดนาวิสอิสตันบูลจากตุรกีรองแชมป์สโมสรยุโรป ทีมที่ 3 เดนทิล แพรอี ครู อูเบอร์ลันเดียจากบราซิลแชมป์สโมสรอเมริกาใต้ ทีมที่ 4 เกอร์ดอล ไมนัส เบโล ฮอริซอนเตจากบราซิล รองแชมป์สโมสรอเมริกาใต้ ทีมที่ 5 สปอร์ตเซ็นเตอร์วันฮานอย จาก Vietnam แชมป์สโมสรเอเชีย สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ส่องเข้าไปดูหน้าแต่ละคนก็ตัวทีมชาติทั้งนั้น สดกว่าไดมอนด์ฟู้ดนะตอนนั้นซึ่งผสมเก่าใหม่เยอะ แต่สมมติว่าของเราเข้าก็จะเจอตัวโหดเหมือนที่เราเม้นเหงียนนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam ตกรอบแรกกลับบ้านแน่นอน 1,000,000%เจอทุบ 3-0 ทุกแมตช์ด้วย ตุรกีบราซิลจีน มีดีกรีแชมป์การันตีมาก่อนทั้งนั้น แต่เหงียนล่ะ มีอะไรการันตีไม่มีอะไรเลย งบไม่มีคุณภาพไม่มีประสบการณ์ก็ไม่มี ตัวแทนสโมสรจากเอเชียได้เก็บกระเป๋าก่อนแน่นอน ถ้าไทยเป็นตัวแทนสโมสรเอเชียยังมีลุ้นรอบลึกๆมากกว่าอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียจะได้รู้สักทีว่าโลกภายนอกมันเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตัวสโมสรทีมชาติแต่ละชาติไม่น่าครบหรือเต็มทีมอย่างสโมสรของเราก็มีทีมชาติไม่เต็ม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านัดแรกก็จบแล้วน่าจะเหงียนแพ้ยับแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ Vietnam ไปแข่งถือว่าได้ประสบการณ์อย่างมากแต่ผลการแข่งขันคะแนนในแต่ละเซตจะห่างมากเนื่องด้วยสรีระและประสบการณ์ในการเจอกับชาติทางยุโรปที่มีรูปร่างสูงใหญ่และตบหนักหน่วงมากหากท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ